หัวข้อครั้งนี้นะครับจะกล่าวถึง BGP เบื้องต้นนะครับ BGP หรือ Border Gateway Protocol มันก็คือ routing Protocol ที่เราใช้งานกันในอินเทอร์เน็ต แต่ก่อนจะพูดถึงรายละเอียดของเจ้า BGP เราต้องมาทำความรู้จักกับ Autonomous System กันนิดหนึ่ง บนเว็บไซต์ Wikipedia นะครับได้ให้ความหมายของ Autonomous System ก็คือกลุ่มของ ip prefix นะครับที่อยู่ภายใต้การควบคุมของหนึ่งหรือหลายๆ Network Operator นะครับซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารจัดการเดียวกันนะครับนะฮะตรงนี้อาจจะแปลง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามี network ของเรานะครับแล้วเรามีการกำหนด ip prefix ให้กับแต่ละ network นะครับที่เราดูแลอยู่นะครับเรากำหนดเรื่องของกลไกการทำงานต่างๆของระบบ network ของเราเช่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ routing การทำ subnet การทำ address summarization นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับนะเราถือว่าเรารวมทั้ง prefix กลุ่มนี้ว่าเป็น autonomous system นะครับโอเคทีนี้นอกจากองค์กร Enterprise นะครับจะเป็น Autonomous System แล้วนะครับ ไอ เอส พี ต่างๆเขาก็ เป็น Autonomous System เขาก็มีกลุ่มของ ip prefix นะครับที่เขาใช้งานนะครับมีการแบ่ง Network เป็น Subnet ต่างๆนะครับมีการใช้ routing protocol ในส่วนต่างๆนะครับ Control Route อะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่ง Autonomous System แล้วก็จะมี ไอ เอส พี รายที่หนึ่งรายที่สองรายที่สามก็จะเป็น Autonomous System แยกๆกันไปนะครับนะองค์กร Enterprise แต่ละองค์กรก็เป็น Autonomous System ของตัวเอง นะครับผมโอเค ทีนี้แต่ละ Autonomous System เนี่ยมันจะมีการกำหนดเลขไว้ใช้อ้างอิงนะครับเราเรียกว่า Autonomous System Number หรือ เอ เอส เอ็น นะครับ โดยที่ถ้าเราลงมาข้างล่างนะครับนะก็จะมีตารางนะครับที่บอกว่าเลข เอ เอส เอ็น เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ เริ่มต้นเดิมทีแล้ว เอ เอส เอ็น จะมีขนาด สิบหก บิตครับก็คือตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หกห้าห้าสามห้า แต่จำนวนเท่านี้ไม่เพียงพอกับอินเทอร์เน็ตที่มันโตขึ้นทุกวันเรามีองค์กรใหม่ๆเข้ามาใช้งานอินเทอร์เน็ต จำนวนองค์กรที่ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ตัวเลขเนี่ยขนาด สิบหก บิตไม่พอละเราก็ขยับไปที่ สามสิบสอง บิตนะครับแทนนะฮะโอเคทีนี้ เอ เอส เอ็น ก็จะแบ่งนะครับเป็นกลุ่มที่เป็น Reserve นะครับคือห้ามใช้นะครับอย่างเช่น ศูนย์ หรือ หกห้าห้าสามห้า นะครับอันนี้ก็เป็น Reserve นะครับนะแบ่งที่กลุ่มที่เป็น Public เอ เอส เอ็น ครับก็คือถ้าจะใช้เนี่ยต้องไปลงทะเบียนขอใช้นะครับขอเลขเนี่ยกับทาง อาร์ ไอ อาร์ หรือ Regional Internet Registry นะครับเนี่ยอย่าง ข้างบนนี้ก็เป็นกลุ่มรายการ อาร์ ไอ อาร์ ต่างๆ อย่าง เอ พี ดี ไอ ซี นะครับที่ดูแลภูมิภาคแถวบ้านเรานะครับนะ กลับมานะครับ กลุ่มที่เป็น private นะครับตั้งแต่ หกสี่ห้าหนึ่งสอง จนถึง หกห้าห้าสามสี่ นะอันนี้ก็คือสามารถจะเลือกใช้ได้โดยที่ไม่ต้องไปลงทะเบียนขอใช้นะครับ เรามา ดูชนิดของ Autonomous System กันนิดหนึ่งแล้วก็มีการแบ่งชนิดของ Autonomous System ครับเป็น Multi Home Multi Home ก็ง่ายๆครับนึกถึง Autonomous System หรือ Network ที่เป็น Enterprise นะครับที่มีการ เชื่อมต่อออกไปยัง ไอ เอส พี มากกว่า หนึ่ง ไอ เอส พี เราก็เรียกว่าเป็น Multi Home แล้วนะครับก็สมมุติว่าถ้าการเชื่อมต่อไป ไอ เอส พี นึงเกิดล่มขึ้นมานะครับเราก็ยังสามารถเรียกว่าติดต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านอีก ไอ เอส พี หนึ่งได้นะครับลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็น Multi Home เอ เอส นะครับก็คือเชื่อมต่อไปมากกว่า หนึ่ง เอ เอส นั่นเอง แต่ถ้าเราเชื่อมต่อแค่ เอ เอส เดียวนะครับนะสมมุติองค์กร Enterprise ต่อกับอีก ไอ เอส พี หนึ่งราย เราเรียกว่าเป็น Stub เอ เอส นะครับนะก็คือข้อสอง นะในขณะที่ฝั่งของ ไอ เอส พี เองนะครับนะเราก็เรียกว่าเป็น Transit เอ เอส นะครับก็คือเป็น Autonomous System ที่ทำหน้าที่ เรียกว่าส่งผ่านนะครับ traffic นะครับจาก อาจจะเป็น Multi Home หรือ Stub นะฮะไปยัง Transit เอ เอส อื่น หรือไปยัง Multi Home หรือ Stub เอ เอส อื่นนะครับนะฮะอันนี้เราก็จะเรียกกลุ่มของ ไอ เอส พี ที่เป็น เรียกว่า เอ เอส ประเภทนี้ว่า Transit เอ เอส อีกประเภทหนึ่งครับมันคือ Type นะฮะของ Transit เอ เอส แตกออกมาก็คือ Internet Exchange Point นะครับโดยที่ Internet Exchange Point หลักๆ ก็คือเหล่าบรรดา Transit เอ เอส มาต่อหากันเองอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะเรียก Internet Exchange Point นะครับตรงนี้ผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับสำหรับประเภทนี้นะครับเราจะเน้นไปประเภทที่ หนึ่ง สอง และ สาม เท่านั้นนะครับนะโอเค ขอกลับมานะครับที่ไวท์บอร์ดของเรานะครับ นะ เรารู้จักกับ Autonomous System แล้วนะครับผมขอ มาพูดถึงชนิดของ Routing Protocol กันบ้างนะครับถ้าเราแบ่ง Routing Protocol นะครับตาม scope ของ Autonomous System เนี่ยเราก็จะแบ่งได้ สอง แบบก็คือ Interior Gateway Protocol นะย่อๆก็ ไอ จี พี นะครับนะมันก็คือ Routing Protocol ที่ใช้ภายใน Autonomous System ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อาร์ ไอ พี โอ เอส พี เอฟ อี ไอ จี อาร์ พี ไอ เอส ไอ เอส กลุ่มนี้ถือว่าเป็น ไอ จี พี ครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Exterior Routing Protocol นะครับ ตัว Exterior Routing Protocol คือการแลกเปลี่ยน route นะครับนะระหว่าง Autonomous System นะครับนะอย่างเช่น จาก Enterprise นะครับที่เป็น Multi Home หรือ Stub ก็แล้วแต่กับ Transit เอ เอส นะครับนะที่เป็น ไอ เอส พี ต่างๆนะครับนะตรงนี้เราก็จะแลกเปลี่ยนเราเอา route จากอินเทอร์เน็ตเข้ามา แล้วเอา route จากภายในเราส่งออกไปเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้โปรโตคอลประเภท Exterior Routing Protocol นะครับก็ตัวอย่างนะครับนะก็คือเจ้า BGP นะครับ เรามาพูดถึงว่าถ้าสมมตินะครับเราจะสร้างนะออกแบบ Exterior Gateway Protocol ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับนะมันควรจะมี requirement อย่างไรบ้างนะครับอ่านะครับขอซูมเข้าไปนิดนึง โอเค เรามาดูลองนึกภาพจินตนาการตามกันนะครับ ก็อย่างอันแรกเลยครับ routing protocol ที่ใช้ในระดับอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเป็น Exterior Gateway Protocol เนี่ยหนึ่งเลยครับ มันต้อง scalable super scalable เลยในระดับ เอ เอส นะนะครับที่เป็น partial mesh ด้วยเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยการเชื่อมต่อนะครับมันไม่ใช่ star นะครับไม่ใช่ hub and spoke นะครับนะไม่ใช่ tree นะครับแต่เป็น partial mesh นะครับนะแต่ละ เอ เอส นะครับ เอ เอส นั้นอาจจะเชื่อมกับ เอ เอส นู้นแล้วก็ไขว้กันไปไขว้กันมานะครับนะแล้วแถมเป็น network ขนาดใหญ่ด้วยอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับดังนั้นแปลว่า routing protocol ที่เราจะมาใช้นะครับนะเป็น Exterior Gateway Protocol มันจะต้อง super scalable แล้วก็ใช้กับ partial mesh ได้นะฮะถัดมาครับข้อที่ สอง คือต้องมีกลไกในการป้องกัน loop loop prevention ในข้อ สาม ก็คือต้องรองรับการอัปเดตนะครับ prefix หรือ route เนี่ยปริมาณมาก ๆ มหาศาล อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยทีเดียว เพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยมี route ค่อนข้างเยอะ ผมขอพาไปดูนิดนึงว่ามันเยอะขนาดไหน จะมีเว็บไซต์หนึ่งครับก็คือ ซี ไอ ดี อาร์ Report นะครับสามารถเข้าไปดูได้ครับ ซี ไอ ดี อาร์ report org นะฮะเราไปที่ status summary นะครับนะตรงนี้นะจริงๆก็ scroll ลงมาก็ได้ครับนะฮะนะฮะ scroll ลงมาแล้วเราก็จะเห็นวันที่นะครับนะเป็นตารางตัวหนึ่งก็จำนวน prefix นะครับเอ่อให้ดูครับนะฮะนี่ณวันที่ สิบห้า <laughs> เดือน เก้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ prefix ใน BGP table ก็คือใน routing table ระดับอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับนะมีอยู่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสอง route หน่วยเป็น prefix ก็ได้เอ่อ เก้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสอง prefix นะครับนะโอเคถ้าดูกราฟก็ได้ครับนะคลิกไปตรงนี้ BGP table size จะเห็นกราฟอยู่นะครับว่ามันโตไปถึงไหน มันโตก็เกือบจะถึงล้านแล้วครับ เมื่อกี้ เก้าแสนกว่านะครับ นี่คือจำนวน prefix หรือจำนวน route แหละใน routing table ของ BGP router เยอะไหม เยอะมากเลยนะ <laughs> นะครับถ้าเกิดสมมุติเราใช้งานนะครับ Cisco router นะครับหรือ router ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ ดูเปิดดู routing table นี่เรียกว่า scroll หน้าจอแล้ว scroll แล้ว scroll อีกนะครับนะไม่หมดไม่สิ้นนะครับ scroll จนเมื่อยมือ โอเค นะฮะนี่เรารู้แล้วความใหญ่ของมันควรจะใหญ่ขนาดไหนนะครับสำหรับ BGP กลับมาที่ ไวท์บอร์ดของเรานะครับ ข้อ สี่ นะครับต้อง stability นะก็คือมีความ stable สูงนะครับไม่ใช่อัปเดตมั่วซั่วนะครับนะ อัปเดตเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับนะแล้วข้อ ห้า ครับนะฮะอันนี้เป็นข้อแถมนะครับก็คือว่านะฮะตัวเอ่อ Exterior Gateway Protocol เนี่ยนะครับมันควรจะมีกลไกการเลือกเส้นทางนะครับนะฮะให้เราเนี่ย มีเครื่องมือหลาย ๆ ตัวในการบังคับมันในการเลือกเส้นทางนะครับไม่ใช่แค่ shortest path อย่างเดียวนะฮะอาจจะเลือกจากอย่างอื่นนะครับ โอเค นี่คือเหล่าบรรดาคุณสมบัติที่เอ่อ Exterior Gateway Protocol นะครับจะต้องมีนะจากคุณสมบัติตรงนี้นะครับทำให้เราพอรู้แล้วว่า อ๋อ งั้น BGP เนี่ยมันน่าจะทำงานอย่างไร ขอขยับไปด้านข้างนะครับ อ่ะให้เพื่อให้เห็นทั้งสองอย่างทั้งสองฝั่งอ่าตรงนี้กำลังดีนะฮะจากข้อ หนึ่ง ข้อ สอง นะครับนะ routing protocol ที่ควรเลือกเนี่ยต้องเป็นประเภทไหน ถ้าเราแบ่งอัลกอริทึมของ routing protocol นะครับนะ เราจะแบ่งได้เป็น สอง แบบคือพวก distance vector กับ link state routing protocol นะ แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเป็น partial mesh แล้วใหญ่โตมาก การจะใช้ link state routing protocol นะครับเราแบ่ง area กันเนี่ย จะแบ่ง area ยากแล้วนะครับนะแถม การ run link state นะครับ routing protocol เนี่ย มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล link state ถูกไหมครับนะ อ่าต้องมีการสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า link state database link state database เราก็จะโตมหาศาลเลยครับ เพราะว่า link เราเยอะมากนะครับนะ แล้ว เวลา run shortest path first ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ดังนั้น link state routing protocol จึงไม่ค่อยเหมาะกับ network ที่ใหญ่โตมากๆ อย่างอินเทอร์เน็ต นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็พอจะสรุปได้ว่า โอเค ถ้า link state routing protocol ไม่เหมาะ ก็ต้องไป distance vector แต่ทำไงล่ะ distance vector มันมีปัญหาเรื่องการเกิด loop นะครับ มีโอกาสเกิด loop ดังนั้นนะครับเราก็ต้อง modify มันนิดนึงนะครับ กลายเป็น advanced distance vector นะฮะ ก็คือเป็น distance vector ที่มีกลไกในการป้องกัน loop เดี๋ยวเราจะมาพูดต่อทีหลังครับว่าเจ้า BGP เนี่ยมันมีกลไกป้องกัน loop ยังไง มาข้อที่ สาม เมื่อกี้นี้เราบอกว่าไงครับ เราบอกว่าต้องรองรับการอัปเดต prefix ขนาด เรียกว่าจำนวนข้อมูลมหาศาลเลย เก้าแสน กว่า หรือจะเรียกว่าจะชนล้านอยู่แล้วนะครับนะ ตรงนี้ถ้าเราอัปเดตเรานะครับนะโดยทำเหมือนกับพวกตระกูล ไอ จี พี ต่างๆ ก็คืออัปเดตผ่าน Multicast นะครับเอ่อเอ่อ ปัญหาเกิดขึ้นครับก็คือ multicast เนี่ยมันไม่ reliable นะ นะครับคือถ้าเกิดสมมติบาง prefix หรือบาง route หายไปข้อมูลบางอย่างมันหายไปปลายทางเราเตอร์ปลายทางไม่ได้รับนะครับก็ต้องรอรอบการอัปเดตถัดไปเลยนะฮะ แต่สำหรับนะครับ Exterior Gateway Protocol เราจะ ใช้ ที ซี พี นะในการส่งพวกข้อมูลของอัปเดตของ prefix ต่างๆนะครับระหว่างเราเตอร์ เหตุผลที่ใช้ ที ซี พี เพราะว่า ที ซี พี มันมีกลไกที่ทำให้การส่งข้อมูลมัน reliable นะครับคือถ้าเกิดสมมติ บางนะครับ packet ของ ที ซี พี นะฮะมันหายไปมันก็จะมีกระบวนการ retransmit ถูกไหมครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดปริมาณข้อมูลเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ว่าส่งไปทีเดียวเนี่ย prefix ทั้งหมดนะครับ เก้าแสนกว่าเกือบล้านเนี่ยนะส่งข้อมูลไปทั้งหมดทีเดียวเนี่ยนะครับเราเตอร์ปลายทางอาจจะรับไม่ทันนะกลไกของ ที ซี พี ที ซี พี มีกระบวนการ Windows สำหรับทำ flow control นะให้มันรับส่งกันเนี่ยไม่มีการเรียกว่าข้อมูลสูญหายนะครับ โอเค ไม่เกิด overflow ในฝั่งปลายทางนั่นเองนะฮะ ทีนี้ในข้อที่ สี่ เรื่องของ stability เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า ตัว routing protocol นะครับ เวลาที่มีการอัปเดตนะครับ มันต้องอัปเดตเฉพาะที่มีการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะครับ อันนี้ถึงจะเรียกว่า stable นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ triggerless update นะครับ ไม่ใช่ว่าอัปเดตทั้งหมด ถ้าลองนึกภาพว่า เก้าแสน route หรือเป็นล้าน route เนี่ยนะครับนะถ้ามีเปลี่ยนนิดนึงต้องอัปเดตหมดเลยทั้งล้าน route นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ปริมาณข้อมูลมันจะเยอะเกินไปนะครับ กว่า BGP router ทั้งหมดมันจะ synchronize กันได้ก็คือมีข้อมูลของเราเหมือนเหมือนกันหมดเนี่ยมันก็ใช้เวลานานถูกไหมครับนะโอเค ดังนั้นนะครับการอัปเดตจะต้องเป็นลักษณะของ triggerless update นะครับเพื่อความ stable ของตัวโปรโตคอลนะฮะสุดท้ายนะครับก็คือ เรื่องของ risk metric แล้วก็รองรับ policy based routing นะครับก็ ตัว BGP นะครับก็จะมี metric ที่เราเรียกว่าเป็น path vector นะครับ path vector คืออะไร path vector ก็คือในแต่ละ route แต่ละ prefix เนี่ยครับนะเขาจะมีข้อมูลนะครับนะ ของ metric นะครับหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ประเภทแนบไปด้วยกับตัว route ได้นะครับเราเรียกเหล่าบรรดา metric ของ route เหล่านี้ว่า BGP path attribute นะครับนะ path attribute ก็คืออะไรนะครับก็คือค่า metric ในแต่ละประเภทเนี่ยนะครับนะของแต่ละ prefix หรือแต่ละ route เนี่ยนะครับนะมาเรียงกันเนี่ยแล้วก็ส่งอัปเดตไปพร้อมกับ prefix นะครับเราก็เรียกว่า path vector ใน path vector ประกอบไปด้วยเหล่าบรรดา prefix ต่าง attribute ต่างๆ ของ prefix นั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปขยายว่า attribute ของ BGP มีชนิดไหนบ้างนะครับ